สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เสียงอาจารย์ยอดในวันนี้ขอนำเรื่องราวอันเป็นอุทาหรณ์สอนใจมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคย เรื่องที่อาจารย์ยอดจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องราวของชายผู้มีวิชาชีพติดตัว แต่กลับปล่อยให้อบายมุขเข้าครอบงำ จนนำไปสู่จุดจบที่น่าเวทนา เรื่องนี้มีชื่อว่า ขี้เมาบาร์เบอร์ครับ ท่านผู้ฟังครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปีก่อน ในย่านตลาดเก่าของอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดแถบภาคกลาง ขอไม่เอ่ยนามจังหวัดก็แล้วกันนะครับ มีร้านตัดผมชายร้านหนึ่ง เป็นร้านห้องแถวไม้เก่าๆ ตั้งอยู่คู่ตลาดมานาน เจ้าของร้านนี้ชื่อช่างวิทย์ ช่างวิทย์นี่แกเป็นคนมีฝีมือนะครับท่านผู้ฟัง ฝีมือการตัดผมของแกนี่หาตัวจับยากในย่านนั้นเลย ไม่ว่าจะทรงนักเรียนทรงมหาไทย หรือทรงอะไรที่วัยรุ่นเขานิยมกันในยุคนั้น ช่างวิทย์แกตัดได้เนียบกริบ ถูกอกถูกใจลูกค้าไปซะหมด ทำให้ร้านของแกมีลูกค้าประจำเป็นจำนวนมาก แต่ช่างวิทย์แกมีข้อเสียร้ายแรงอยู่ประการหนึ่ง นั่นคือแกเป็นคนที่ติดสุราอย่างหนักครับ ในวงการช่างตัดผมนั้น เขามีการนับถือครูบาอาจารย์ มีหิ้งบูชาครูช่าง อันได้แก่พระวิษณุกรรม หรือบรมครูในสายวิชาชีพของตน อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ อย่างกรรไกร ปัตตะเลี่ยน หวี มีดโกน ถือเป็นของมีครู จะต้องดูแลให้สะอาดสะอ้าน ไม่วางในที่ต่ำ ไม่ข้ามไปข้ามมา